มื้อนี้ Billy ได้ไปยินอ่าได้ยินอ่าชาวบ้านบางคนเพิ่นเพิ่นมาบอก Billy ว่า ว่าที่ว่าแม่เฒ่าตาบอดที่ว่าเลี้ยงลูกสามคนแล้วผัวปะน่ะ มันบ่แม่นว่าผัวปะเด้เลาไล่ผัวหนีเขาว่าพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ Billy จึงอยากไปถามเลาว่ามันแม่นแท้บ่ว่าว่าอายะตาบอดนี่น่ะไล่ผัวหนีแล้วเอาผัวใหม่บ่บางคนก็เว้าว่าผู้ตะอยู่ในนำลาวอยู่เรือนเลาหั้นผัวใหม่เลาได้หั้นบ่แม่นว่าอันนั้นเด้ผัวใหม่เลาผู้นั้นว่าซั่นแต่ว่าผัวเก่าเลาหั้นเขาเลาไล่หนีว่าซั่น แล้วก็ตีผัวพร้อมว่าซั่นโอ้ Billy พังก็ตกใจเด้พี่น้องเอ้ยคือว่าได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นว่าผัวอยากตีแล้วไล่ผัวหนีบัดชาวบ้านบางคนก็เจ้ามาบอก Billy เพราะว่าลาวหันตีผัวว่าซั่นตีผัวข่มเหงผัวแล้วไล่ผัวหนีเขาว่าว่าผู้อยู่นำเจ้านี่ผัวใหม่แม่นบ่ผัวใหม่บ่
แม่นบ่
ฮะ
เราบ่เอา เอาพะจะเลี้ยงลูกเราก็มีเมียเราก็มีเราไปเพชรยาง
อืมเราเฮ็ดยางแล้วเรามาขอนอนอยู่เรือนตัวนี้บ่
เออ เอ อเฮือนตัวนั้นแหละที่เขาเว้าเฮาเมียกับผัว
อืม
ก็บอกเมียกับผัวจะได้ลูกก็บอกมัน
เขาว่าว่าเป็นเมียเป็นผัวกัน
อาโก จะจะนับความเขาเด้อ
แสดงว่าเว้าง่ายๆใช่ว่าเขาเห็นว่าแบบมีคนมาแวะมีคนเอาเครื่องมาให้แล้วเขาอิจฉาบ่
แม่นคน เออ เขาอิสาเฮา
เออเขาอิจฉาบ่
อันนี้ก็เบิ่งอันนี้เขาอยู่เขาอยู่ผู้เดียวเฮาแต่กี้อันไทย
อืม บ่ น้าหน่อยเขาบอกว่าแม่เจ้าตีพ่อเจ้าแม่นบ่ฮะ
แม่
อ้าวแม่นบัดนี้เช็ดอายาตาบอดกับสบายดี เอฟ ซี จากฝั่งไทยและก็สบายดีพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวเฮานำเด้อและก็พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ Billy ก็สิพาพี่น้องไปเฮือนแม่เฒ่าตาบอด ที่ว่าแม่เฒ่าตาบอดเลี้ยงลูกสามคนเนาะที่ว่าเพิ่นว่าผัวเพิ่นปะเนาะมื้อนี้ Billy ได้ไปยินอ่าได้ยินอ่าชาวบ้านบางคนเพิ่นเพิ่นมาบอก Billy ว่า ว่าที่ว่าแม่เฒ่าตาบอดที่ว่าเลี้ยงลูกสามคนแล้วผัวปะน่ะมันบ่แม่นว่าผัวปะเด้เลาไล่ผัวหนีเขาว่าพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ Billy จึงอยากไปถามเลาว่ามันแม่นแท้บ่ว่าว่าอายะตาบอดนี่น่ะไล่ผัวหนีแล้วเอาผัวใหม่บ่บางคนก็เว้าว่าผู้ตะอยู่ในนำลาวอยู่เฮือนเลาหันผัวใหม่เลาได้หันบ่แม่นว่าอันนั้นเด้ผัวใหม่เลาผู้นั้นว่าซั่นแต่ว่าผัวเก่าเลาหันเขาเลาไล่หนีว่าซั่นแล้วก็ตีผัวพร้อมว่าซั่นโอ้ Billy พังก็ตกใจเด้พี่น้องเอ้ยคือว่าได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นว่าผัวอยากตีแล้วไล่ผัวหนีบัดชาวบ้านบางคนก็เจ้ามาบอก Billy เพราะว่าลาวหันตีผัวว่าซั่นตีผัวข่มเหงผัวแล้วไล่ผัวหนีข่อยละว่ามันแม่นบ่ข่อยว่าก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องมาถามเบิ่งพี่น้องเนาะว่าคนตาบอดที่ว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเด็กน้อยสามคนนี่ว่าสิไล่ผัวหนีและตีผัวนี่มันแม่นความชาวบ้านอยู่บ่เนาะหรือว่าหรือว่าชาวบ้านอาจจะเว้าที่ว่าให้เฮาอ่าบ่อยากไปให้เฮาไปยุ่งกับเพิ่นบ่หรือแนวใดเนาะ Billy ก็บ่เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยว Billy สิพาพี่พาน้องขึ้นไปหาเพิ่นอยู่เรือนแต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะแล้วก็สิไปถามเลยว่า แม่นบ่ว่าผู้ที่ว่าอยู่นำกันกับลาวนี่ผู้ชายที่ว่าเราว่าเขาเจ้ามากรีดสวนยางแหละมันมีเฮือนตัวเก่ากับเฮือนตัวใหม่เด้ และเขาเจ้ามาขอนอนเฮือนตัวเก่าหั้นกับหมู่เขาเจ้า และชาวบ้านเพิ่นว่าผู้นั้นน่ะเป็นผัวอายาตาบอดเนาะเออเดี๋ยวเราสิไปถามเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยพี่น้องไป ฮอดเฮือนแม่เฒ่าตาบอดเลย โอ้หัวสวนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย แม่ไปไส แม่จะไปหาหน่อไม้ โอ้ น้องได้สะ
เราไปอะไรเรา
แม่ตาบอดไปหาหน่อไม้ โอ้
เออ
ไปแต่โดนแล้วบ่
โดนแล้ว
ค่ำพุ่นแล้วมาเนาะ
โดน
โอ้พี่น้องเอ้ยมาบ่เจอกันซ้ำ จะเพิ่นไปหาหน่อไม้อยู่ไส ไปหาหน่อไม้มาขายไปจักเนาะไปหาหน่อไม้มาขายบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย มาบ่เจออายะตาบอดซ้ำ จังเราไปใส่ โอ้พี่น้องเอ้ย ไม่เครื่องมาฝาก ยาตาบอดเดี๋ยวไปหาหน่อไม้เด้เห็นว่าแนวนั้นกับพี่น้องเอ้ย เห็นว่าตาบอดบ่เห็นหุ่งเนี่ยไปกับลูกสาว <laughs> มีแต่ลูกสาวและจูงยางเลาะนำมื้อนั้น ไปแต่มื้อเช้านี่โลดบ่
โดย
เออ ใช้เสิร์ชผู้อันโตอันเพิ่นอยู่นำเจ้านี่เพิ่นยังอยู่บ่
โดย
ผู้ชายอันใด
โดย
เออเบิ่งสิถามผู้ลูกหน่อยอะพี่น้องเอ้ยถามผู้ลูกหน่อยแหละ
อ๋อ
พ่อเจ้าบ่ได้มาบ่
โดย
บ่ได้มาเลย
โดย
เขาบอกว่าอั่นแม่เจ้าไล่ไล่พ่อเจ้าหนีแม่นบ่
บู
ฮะ
บู
บ่แม่น
บู
บ่ฮู้ ยันว่าแม่เจ้าไล่พ่อเจ้าหนี
บู
ผู้นั้นก็ไปบ่ผู้อยู่นำเจ้านี่ก็ไปบ่
ยา
ฮะ
คือยา
เออกินยางค่ำแล้วเรามานอนพี่เนาะ
โดย
เออ ผู้นี้เอาน้องผู้ผู้หญิงน่ะไปอั่นหาหน่อไม้ นี่เฮ็ดได้จังสิได้เจอกันเนาะพี่น้องเอ้ย จักสิได้เจอกับเขาเจ้าแนวใดบัดนี้ ผู้น้อยๆนี่ก็ อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยลูกเรานี่ เดี๋ยวสิถามยายตาบอดนั่นแหละถ้าถามลายยายตาบอดเราสิมาได้จักหน่อยพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเราไปหาหน่อไม้อยู่แถวนี้คือบ่มีกอหน่อไม้ หรือว่าไปทางป่าพี่บ่พี่น้องเนาะ ไปแต่ดนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ ว่าสิถามผู้นี้กับผู้นี้ก็บ่บอกดอกพี่น้องเอ้ยคันถามก็ เด้มาเลยมาได้แท้น่ะ
เอาหน่อไม้กับลูกลูกบ่เคยเอา
เออไปเอาหน่อไม้นำลูก
แม่นแหละ
โอ้
เอา
เอ้า ให้แหละผู้อยู่ทางในก็
โดนเยี่ยมเลยชน
<laughs> ทำใหม่มาเลย
เออถูกอ่าน
เออได้หลายบ่หน่อไม้
นี่แหละได้ละ
โอ้ได้เนาะ
แม่ เดี๋ยวอยากจะโลละ
อืมพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเราอยู่
มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วแต่ว่าลูกเพิ่นให้ ลูกเพิ่นให้ยับออกไปก่อนยันเสียงเข้ากล้อง ให้ผู้นั้นนอนนะนอนเห็นอายอุ้มเอาอยู่มาว่าหั่นนี่ ผู้นี้ไปหาหน่อไม้
อะไร
หาหน่อไม้มาเห็นว่านั่นนี่ก็โอ้ไปเป็นเลยพี่น้องเอ้ยตาบอดๆแล้วก็ไปนำลูกสาวหั่นแหละไปพอเป็นหมู่ลูกสาวเนาะปะลูกสาวไปผู้เดียวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย คนตาบอด นี่เศร้าให้เลย ได้จักหน่อยสิเข้าไปถามเราพี่น้อง ถามแนวอยู่แนวกินก่อนในถามนะโอ้ มาแต่ใช้อ่ะนะ หาบังบ่ ได้บ่
ได้เลยนะ
เออได้หน่อยหนึงเขาเจ้ามาแต่หาหน่อไม้พี่น้องอยู่บ้านนี่แหละถือเสียมลงลงไปป่าพวกก็ได้กินโลดหน่อไม้พี่น้องเอ้ยบ่ยาก นี่มาพี่พี่น้อง ได้ยังกินแรงอยากตาบอด
นี่แหละลูกไปหาหน่อไม้นี่แหละนี่
เออได้นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาหน่อไม้เบิ่ง
ไป
ป๊าดโทหนักเลย
<laughs> ลูกบ่แพ้ถือเลย
พูน หน่อไม้เออผู้นี้บ่ผู้น้อยนี่บ่ไปหา
วันนี้แหละอันทามันเยอะๆ
หน่อไม้ยังวะ งามเลยเลย เอาคือซับเอาแต่ปลายมัน
หน่อไม้ หน่อไม้หลาย
บ่คือเอาแต่ปลายอันนี้มัน
จักกะมัน
บ่ลูกเงามันไปใช่ลูก เบลเลย
เงามันทิพ
เอาเอาแต่ปลายมันนี่เนาะ
มัน แม่น
เอาแต่ปลายมัน
อืม
มันไม่ไล่ได้ไงเนาะ
อืมไง
ไป
กินแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกแต่ละมื้อ
กินแต่น้ำไอแหละลูกเอ้ย
แต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง กินแต่หน่อไม้ โอ้ฝนตกแค่แน่บ่อยู่พี่ฝนตกเป็นไรเขาให้เจ้าใหญ่แล้วบ่
อ่ะนี่ให้เข้า เชิญอันนั้นใหญ่แล้วมันเดียวลูกเอ้ย
เออหน่อยเดียว
ยาก็ยังมาแล้วนี่ผู้นี้เชียร์วัดนี่หั่นมันนี่อยู่พอตกอืม
เออนี่เสือนี่ นี่
เอ๊ะแหละ
นี่เสืออันนี้ใส่มึงดู พอดีเจ้าได้นี่เพราะว่ามันมันเด็กเปื่อนมันถึกรถไอ้บางหันนี่
เอ๊ะเอ๊ะมาทำไม
เออ เนาะขอมขอบใจ เอฟ ซี จากทางประเทศไทยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝากมาให้
เอ๊ะมาเยอะ
Billy ก็เอามาแจกมาจ่ายคนที่เพิ่นบ่มีนี่แหละนี่ ส่งพร้อม นี่ส่งตัวนี้คือสิพอดีอยู่ดอก ใช้เบิ่งหัดพอดีพี่น้องเอ้ย ส่งนี่ก็พอดีนี่เครื่องบ่หลายเดี๋ยวพี่น้องประมาณหกเจ็ดโตแหละเอามาให้เพิ่นให้เมียตาบอด เมียตาบอด
โดย
อันนั้นมื้อนั้นข้อยไปซื้อหน่อไม้ซอยเขาเจ้าแล้วมีเขาเจ้าเว้าว่ามีคนเว้าว่าเจ้าไล่ผัวนี้แม่นบ่
โอ้ยมันนับ
อันนี้อย่าให้ได้มาถามไม่ใช่ได้
บ่มันนับความมาเขาวันเฮาไม่ใช่เด้อเฮ็ดเดี๋ยวนี้หั่นแล้วเมื่อเราไปเราปัดยานกันเราว่าเราไป มันนับความเขาเขาก็ซักเขาเรื่องเขาจ่ายเขาแจกเขาซานแต่บ้านนี่ก็เขาบ่ให้เฮาเดี๋ยวนี้ แต่บ้านนี่เขาสิเลือกเข้าแต่บ้านนี่หมดบ้านหมดเมืองนี่เขาเฮาเขาว่าเฮาบ่มีชื่อเขาเว้า
อืม เจ้าบ่แม่นคนบ้านนี้บ่
เฮาก็บ้านเกิดเมืองนอนค่ะบัดนี้พ่อแม่เฮาตายกับบัดนี้อ้ายเฮาก็อยู่นี่นั่นแหละยกกลุ่มกลุ่มไว้เฮาไปกลุ่มไปตัวอยู่นี่เขาบ่ให้ก็ย่าแม่เอ้ยใบยนครัวเฮาก็มีมาบ้านนี่อย่าเฮ็ดเฮา
อืม อืม
นอกแต่เขาก็เขาบ่ให้เฮา
เจ้า เจ้าบ่ถือกับบ้านบ่หรือใด
บ่แม่นบ่ถึกอันลุงคาดนั้นไปอันนั้นเห็นลุงคาดนั้นไปอันเขาก็เราตีเราฆ่าเฮาก็เขาบ่นั่นเขาบ่บ่อยากกลับเฮาเฮ็ดการบ่ได้เฮ็ดละบ่ได้นั่นนะลูกเอ้ย
ไผ เออ
แบบไปเกาทางป่าทางมายังเฮาจะไปบ่ได้ลูกยังน้อยอัน
ความหมายว่า อั่น เลาหั้นบ่ได้เข้าสังคมหยังนำบ้านนำเมืองหั้นนะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้หั้นนะ คันสิเว้า หรือแนวนั้นบ่ เขาข้อยไปซื้อหน่อไม้มื้อนั้นเขาเจ้าเว้า เขาเจ้าว่าแม่เฒ่าตาบอดเจ้าไป
แม่น
อั่น หาเรื่อยๆหั้น เลาเว้าว่า
เออ
เลาไล่ผัวหนีได้บ่แม่นเด้ อั่น อัน
เอาโกย
อันนั้นน่ะเลาว่า
ใบก็มีแหละนำเฮาอันผู้บ้านข้างในเช็ดนั้น
เช่นน่ะบ่
แม่น
เลาว่าแม่เฒ่าตาบอดน่ะเลาเอาผัวใหม่ได้ผัวใหม่แล้วไล่ผัวหนีเขาว่า
เอาโก เออ เออเขา
แม่นบ่
ตัวนับความเข้าในแล้วเลยหมดแต่บ้านนี่เมียแม่ในบ้านแหละเว้าอัน
เออ บ่ผู้เฒ่านะ
บ่แม่นผู้เฒ่าแหละถูกเขาเว้าอัน
ผู้เฒ่า อั่น เห็นขายหน่อไม้อยู่แคมทาง
เออแม่นละแม่แม่ในบ้านละนั้น
อืม
แม่ในบ้านนั้นชักตะกี้อันแม่เฮาตายเห็นแม่เฮาตายอย่าอ้ายเฮาก็ตายเฮือนจังกะซี่อ้ายเฮาเฮ็ดไว้บัดนี้เขามางหมดเห็นแบ่เฮาอันมาย่างงัวเฮาพัดนี้เฮาได้งัวอ้ายเฮาซื้อมาให้อ้ายเฮาหาเงินหาคำได้บัดนี้พัดแม่เฮาตายเข้านำสัมปาแม่เฮาเฮ็ดไว้แม่เฮาตายตายบัดนี้ก็ฮุบหมดจะเฮาประทาบนั่นแหละเขาหายว่าเออนางตั้งแม่เห็นเขาเว้าเงินคำเฮา
อืม พี่น้องเจ้าบ่
ไปนางตั้งแม่
เออ แล้วเขา เขา อั่น เอาเบิดบ่ของเจ้าน่ะ
เอาหมด
แล้วเจ้าถามแล้วเขาให้
เออเขาทำแล้วเขาหายเขาบอกเออคันโตทำตัวนี้แล้วเฮาบ่กลับโตบ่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 แยง
โอ้ และ และ และบัดนี้เขา เขาบ่เว้านำเจ้าเลย
เออคันนี้เขาบ่เว้ามันยังกับเขาบ่ยันยันเฮาได้เดี๋ยวนี้มันยังเขายันเฮาได้
อืม
เบิ่งเดี๋ยวนี้งัวเขาให้เฮาหน่อยเดียวก็เขาใช้งัวตลอดเดี๋ยวนี้หั่น
อืม
เขาให้งัวกินเขาเฮา
อืม
ปีกายเนี่ยก็ก็เขาปล่อยใช้งัวก็บ่ให้มันกินซะ
เขาปล่อยงัวกินข้าวเจ้าบ่
แม่นคันเฮาหายจะเขาเว้า
อ๋อ โอ้ แน่ จักสิพังความไผใดนี่ใดไปซื้อหน่อไม้มื้อน่ะ
เออจะ บ่
เห็นเพิ่นเว้าว่า
เออฮู้ฮู้แล้ว
เพิ่นเว้าว่า โอ้ย เพิ่นว่า เจ้าไปเรือนแม่เฒ่าตาบอดหั้น เลาตั๋วเจ้าได้ว่าซั้น
อื
ผู้นั้นน่ะว่า
ม อืม
Billy ก็เลยมาถามเบิ่งว่า โอ้ แม่เฒ่าตาบอดนี่บ่ได้มาโดนแล้ว เพราะว่าฝนตกเด้ ฝนตกแล้วทางมันมื่นพี่น้องเอ้ย
อา แม่นแล้ว
ทางเข้ามาก็ยากหลาย ก็เลยว่าบ่ได้ถามเพิ่น
คนเวียด
เขาว่าว่าผู้อยู่นำเจ้านี่ผัวใหม่แม่นบ่ผัวใหม่บ่
แม่นบ่
ฮะ
เราบ่เอาเอาพะจะเลี้ยงลูกเราก็มีเมียเราก็มีเราไปเพชรยาง
อืมเราเฮ็ดยางแล้วเรามาขอนอนอยู่เรือนตัวนี้บ่
เออ เอ อเฮือนตัวนั้นแหละจะเขาเว้าเฮาเมียกับผัว
อืม
ก็บอกเมียกับผัวจะได้ลูกก็บอกมัน
เขาบอกว่าเป็นเมียเป็นผัวกัน
อาโก จะจะนับความเขาเด้อ
เนี่ยแสดงว่าเว้าง่ายๆใช่ว่าเขาเห็นว่าแบบมีคนมาแวะมีคนเอาเครื่องมาให้แล้วเขาอิจฉาบ่
แม่นคน เออเขาอิสาเฮา
เออเขาอิจฉาบ่
อันนี้ก็เบิ่งอันนี้เขาอยู่เขาอยู่ผู้เดียวเฮาแต่กี้อันไผ
อืม บ่ น้าหน่อยเขาบอกว่าแม่เจ้าตีพ่อเจ้าแม่นบ่ฮะ
แม่
อ้าวแม่นบัดนี้เช็ดอายาตาบอด
ใช่เฮาเตะ
<laughs> แม่นเลยนั่นได้
ผัวเฮาจะตีเฮา
เว้าเบิ่งดูลูกเว้าเบิ่งดูลูกเว้าเบิ่งไผอยากตีไผ
กันเฮา พ่อคอยตีแม่
พ่อเจ้าอยากตีแม่เจ้าเออโอ้ย
นี่เหล็กงัดนี่ในใช่เชิดนี่เหล็กงัดนะนะลูกไปเอาเลยได้เหมือนนั้นนะ
อืมเห็นเขาบอกว่าเขาบอกว่าผัวเราผู้ผู้อันผู้ตัวนี้หั่นเขาบอกว่าดีแล้วว่าว่าผู้นั้นน่ะดีอีหลีผู้นั้นน่ะ
เหล็กงัด อาโก
และเพิ่นนี่ไล่หนีเขาว่า
อ่า
แล้ว Billy ก็พังไปพังมาก็คือว่าอยากแม่นบ่อยากแม่นแน่ก็บ่อยากเชื่อแน่เชื่อแน่แล้วก็เลยว่าโอ้ยแม่นบ่ว่าคิดแล้วว่าอายะตาบอดก็คือว่าเบิ่งคนบ่เป็นตานะ Billy ก็ว่าหากก็เลยว่ามาถามเบิ่งว่ามาได้โอกาสสิแวะเขามาถามเลยว่าพอดีแล้วเวียกแล้วงานก็แวะตั้งเอาเครื่องมาให้น้องเนาะเอาให้ลูกเพิ่นเนี่ยแล้วก็ตั้งมาถามเลยว่าแม่นบ่เขาว่าว่าตีผัวในนั้นนี่หั้นน่ะหากบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อืมหากผัวตี
ผัวตีเฮาผัวจะได้พอเขาจะเข้าอยู่สู้เฮาบ่อยากเข้า
แสดง แสดงว่าอั่นเว้าง่ายซะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเว้าชาวบ้านเว้าแบบว่าอิจฉาบ่หรือจั่งใดนี่แหละเนาะโอ้เอาเอากะซักกะผักหยังอะน่ะปลูกผักหยังอะน่ะบ่
จักกับเด็กน้อย
ผักหยังในสวนนี่เบิ่งมึงนี่พี่น้องเอ้ยนี่ผักเพิ่นปลูกนี่โอ้เบิ่งเบิ่งสวนผักเพิ่นผักอิหยังวะอะโดตัวนี้ผักอีตู่บ่
อ่าอีตูผักอีตูครับ ผักอีตู่
ผักอีตู่เออโอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเนาะก็คันสิเว้าแล้วก็เว้าง่ายซะเขาเจ้าอิจฉากันคันสิเว้ากันเนาะก็บ่ติเดะบางเทื่อบางบ้านที่เราไปนี่คือข้อยก็เคยมาถ่ายคลิปแม่เฒ่าตาบอดนี่ว่าโอ้ยอีตนเพิ่นสงสารเพิ่นนั่นนี่แหละเอาเครื่องเอาของมีคนฝากเครื่องฝากของมาให้นี่ก็มาเห็นนี่เขาเจ้าก็อิจฉาเด้บางคนก็โอ้ผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่งบ่ได้ก็ผิดกันเด้ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็มาถามฮอดเฮามาหายเฮาก็มีได้ว่าโอ้ข้อยก็ทุกข์คือกันนะคือบ่ได้หั้นนะพี่น้องข้อยก็มีผู้นี้ก็มีผู้นี้ก็ทุกข์ผู้นี้ก็ทุกข์ผู้นี้ก็ทุกข์คือบ่ได้หั้นนะคือได้แต่ผู้เดียวหั้นนะบางคนก็เว้าในนั้นก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮาอยากให้ไผแล้วให้เด้คือในหมู่บ้านนี่นี่คันมาปึ๊บมาหายายตาบอดปึ๊บนี่ยายตาบอดได้เสื้อนี่คนอื่นเขาก็อยากได้นำหั้นนะพี่น้องมันจะเป็นแบบนั้นเนาะ โอ้มื้อนี้แต่เช้าคุณบ่ไปหาหน่อไม้นี่
แม่นแหละลูกไปหาแต่เช้าแล้ว
อืม
เขาขายหมดน้ำไม้เยอะบ่ได้
โอ้
แต่บ้านเนี่ยเขาขายเฮาจะกินก็ยังยาก
อืมข้อยละคิดว่าอั่นเจ้าหันได้ผัวใหม่แล้วก็เลยเข้ามาถามเบิ่ง
บ่
บ่ละน้อยแม่เจ้าได้ผัวใหม่แล้วบ่ บ่ทันได้ เออยังบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย
แล้วบ่เรียกเราบ่เกลือได้เงินได้คำแล้วบ่ให้ชื่อเอิดชื่อนัวให้
ผู้ผู้นั้นบ่ให้
แม่นแหละ
อืม Billy ก็บ่แม่นว่าอั่นใส่ร้ายป้ายสีเลาเด้พี่น้องก็มาถามนี่แหละเพราะว่านอกก็คือสิเว้าแหละชาวบ้านเว้า Billy ก็บ่อยากเชื่อดอกแต่ว่าก็มาถามเพื่อความจริงให้พี่น้องได้รู้แหล้วว่าเออเราก็บ่แม่นว่าง่ายซะ หมายว่าเป็นการใส่ร้ายหรือว่าอิจฉากันนั่นแหละเนาะเห็นผู้นี้ได้เครื่องได้ของหั้นนะว่า
คันบ่ได้ผัวอยู่แล้วเฮือนนี่เบิ่งให้กินนี่ก็เปียกนี่นี่แหละ
อืมคันได้ผัวนี่เฮ็ดเรือนหลังใหญ่เลยเนาะ
เออแม่นแหละ
ผัวเฮ็ดให้เรือนหลังใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย
เออ เนี่ยมาแต่ใช้เฮือนชาตินี่นี่แหละ Billy เอ้ยไปเฮ็ด
อืม
เฮ็ด
โดนแล้วข้อยบ่ได้เข้ามาหาเจ้า
เออจงกะสิ
เพราะว่าอั่นเห็นบ่อายะ
แม่นละ
ฝนตกฝนตกแลทางมันทางมันเปื้อนได้เจ้าเห็นแล้วว่าทางออกเมือนะ
แม่น ทางเมื่อเปื้อนโพด
เปื้อนโอ้ยเปื้อนแห้งดีรอแล้วมันออกไปบ่ได้บัดนี้ ออกไปเข้ามาก็ยากนี่ก็ยังขอจอดรถอยู่พุ่นได้นี่ได้ย่างขึ้นมาได้นี่ได้
นี่เขา อ่า
จอดรถอยู่พุ่นแล้วย่างขึ้นมาพี่น้องเพราะว่ามันฝนตกเด้ฝนตกแล้วโอ้ยบ่ได้รถค่านี่ก็คันถ่ายคลิปนี่ออกเมื่อบ่ทันนี่มันเป็นเหวลงนะคันว่าพ้นถึกน้ำหน่อยนึงแล้วมื่นแล้วขึ้นเมื่อบ่ได้รถพี่น้องเอ้ยเนาะจากที่ว่ารถมีโฟร์วินจังสิขึ้นเมื่อได้รถ Billy ก็บ่มีโฟร์วินเนาะขึ้นเมื่อก็ยากอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยคิดว่าบ่เห็นเจ้าได้กำลังสิออกเมื่อวังหันนี่
อืม
กำลังสิออกเมื่อเพราะว่าเห็นยืนถ่าเพิ่นนะพี่น้องเห็นว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมา
อืม
ยืนถ่าเพิ่นโอ้ผักอีตูนี่เอาไปไปเสียบนี่เป็นรถบ่
เป็น
อืม ได้ไปปลูกแน่เนาะผักอีตูเนาะ
เป็นไปเชียมอัน
อืมยามนี้แล้วเป็นเนาะ
ยามนี่แหละเป็นยามพุธนี่แหละ
หักงามันไปเสียบลงดินแล้วเป็นรถเนาะ
เอามันตายมันก่นอันนั้นมัน
บ
เฮ็ดอะไรวะเอา
กนกกมัน
เอาหากมัน
ในมันบ่
เอาหากมันก้นมัดโก
แม่
กงมันกกเลยบ่
แม่
แล้วก็เอาในมัน มันเป็น
มันแก่ในมันก็มันตกมันหันก็มันออกมันน่ะ
โอ้ เออ เนาะ โอ้ยใครแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย Billy ก็ได้ถามเพิ่นก็มีแฮงแหละเขาเข้าใจทำอิฐโอ้เห็นแม่เฒ่านะเว้าว่า พังเพิ่นนี่เว้ากับอันนั้นคือว่ามันคนละอย่างกันเลยพี่น้องว่าแม่เฒ่านี่เว้าผัดอย่างหนึ่ง บัดถ้า ผู้เฒ่าผู้ขายหน่อไม้หั้นเว้าสู่พังผัดแบบหนึ่งอีก หาผู้นั้นเว้าคือว่าผู้นี้หั้นบ่ดีหั้นนะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเว้าว่าแม่เฒ่าตาบอดนี่บ่ดีตัวแบบนั้นแบบนี้ปะผัวตีผัวเอาผัวใหม่ยังอึกทึกนึกน้องโอ้ย Billy ก็ว่าพังแล้วก็ปวดหัวก็โอ้ว่าแม่นบ่ว่าเบิ่งว่าสิเข้าไปถามเราคักแน่ก่อนนะว่าว่าแม่นบ่ว่าไล่ผัวนี้หั่นมาถามผู้นี้ว่าบ่แม่นไอ้ผัวนี้ปะ ก็บ่แม่นดอกพี่น้องเนาะว่าผู้ชายว่าอัน ไล่ผัวแล้วแล้วผัวสิหนีมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกผู้ชายก็เก่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็บ่บ่ถึงขั้นว่าสิอ่อนปานนั้นเนาะ แต่คือเว้านี่
โอ้ยผัวกินเหล้าตลอดคู่มือคู่มือพะอยู่ได้
ผัวกินเหล้าเนาะ
แม่นะมา
อืม
บ่มีเงินคัน Billy ให้เงินทำสี่ห้าแสนก็คอจะไปกินเหล้า
อ๋อ คือคือเพิ่นนี่ก็ใครแน่คันที่ว่าคันว่าพวกกินเหล้าคือพี่น้องฮู้แหละว่าคนกินเหล้าอะเป็นแบบใดเนาะแม่เฒ่า
เขา แม่น
อืมเมืองหังไปได้โรงเรียนเปิดโลกฮะไอ้ Billy สิเอาเสื้อผ้าอันนั้นชุดนักเรียนมาให้
จักหน่อยเขาเปิด
อืมตอนนั้นเขาเปิด
แม่น
ใช้เสื้อผ้าเขาเอามาให้ได้นุ่งอยู่บ่
นุ่งอยู่กันไปเรียนอยู่นุ่ง
เดือนเก้านี่แหละเขาเปิด
อืม เออเจ้าหน่อยเพิ่นก็เปิดเนาะเอาแบ่เจ้าวะเนี่ยคือเขาไปกินผักอยู่ในสวนนะ
ก็แบเขา แบเฮามาแต่ไส
เออกกมาแข้งบ่หรือกกยังน้อยๆนะ
กงมะเขือกงมะเขือมา
กกมะเขือบ่เออนึกว่าปลูกกกมะแข้งเนาะเพิ่นเนาะตัวนี้นี่ก็คือเฮือนที่ว่าอันผู้ที่ว่าผู้ชายที่ว่าอ่ามามาเฮ็ดสวนยางแล้วมาขอนอนอยู่ตูบตัวนี้ซึ่งที่ว่าชาวบ้านเพิ่นเว้าว่าแม่เฒ่าตาบอดนี่ว่าเอาผัวนี่บ่แม่นเด้ผู้นั้นนอนเฮือนหลังนี้ซา Billy เบิ่งนี่และแม่เฒ่าตาบอดนอนเฮือนหลังนี้กับลูกนี่พี่น้องเอ้ยและเขาเจ้ามาขออยู่ในนี่แหละบางคนแหละเว้าใส่ร้ายเราว่าว่าเราเอากับผู้นี้แหละปะผัวน่ะ Billy ก็เข้าใจอยู่ว่าเออมันก็มีเด้ซาเฮาเคยไปนี่ Billy ว่ามีเพราะว่าบางเทื่อเฮาเอาเครื่องเอาของไปให้นี่เขาเห็นนี่ชาวบ้านเห็นก็มีการอ่าอยากได้นำหรือว่าอิจฉาหรือว่าเว้าให้เฮาบ่เอาไปให้ผู้นั้นอยากให้ผู้นี้แทนอิหยังประมาณนี้มันก็มีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละ Billy จังเข้าใจผิดนี่จังเข้ามาถามเลยนี่จังว่าได้ถามเพิ่นแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยดีใจหลายจังว่าใครแน่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ผัวคันได้ผัวก็สิสิอุกใจนำเพิ่นอยู่จักเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยลูกก็สามคนแหละเนาะมื้อหน้าคันว่าอ้ายมาเดี๋ยวสิเอาเสื้อผ้านักเรียนมาฝากเด้อลูกเด้อเออเอาสบายดีเพิ่นเด้อลูก
สบายดีเลย
สบายดีเอออากลับก่อนเด้ออย่าตาบอดเด้อไปเวียกก่อนเด้อ
โดย โดย
เออเออเอาอย่าดีไปแห้งเจ้าก็ได้
โดยโดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยกลับก่อน Billy ก็ได้ถือว่าถามแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะได้มาถามเพราะว่าบ่อยากเข้ามาปานใดทางมันยากเข้ามาก็ลดค่าลดหยังอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ยอึกกระทึกอยู่เพราะว่าเอาพี่น้องเนาะติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่มีเสื้อผ้าที่ว่าบ่ได้ใส่เนาะอยากฝากมาให้ Billy เอามาแจกอ่าพี่น้องหรือว่าคนที่เพิ่นขาดเขินก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่อ่าอยากติดต่อ Billy ก็สามารถติดต่อทาง ไลน์ และก็ WhatsApp เนาะอ่าที่แล้วก็ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจออยู่ท้ายคลิปแล้วก็อยู่ต้นคลิปเนาะทุกคนเนาะโอเคพี่น้องสุดท้ายเนี่ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อสบายดีบาย